ให้เธอเชื่อฉันจริงจังจริงใจ นะคะ ไอติมเป็นคนที่จริงใจสุดแล้วนะคะเออเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่เล่น วันนี้ต้องจริงจังอย่าเล่น นะคะอย่าเอาไปแล้วแบบว่าคือเอาไปแบบเชยชมอย่างเดียวไม่ได้เราต้องเอาไปแล้วคือเราจะต้อง ไปบายด้วย รัฐบาลไม่ให้ค่ะขออนุญาตพักใจพักกายนะคะเออขออนุญาตชายคาพักกายนะคะสำหรับขนมไทยรอบนี้นะ โอเคไปตามสำนักอื่นก่อนนะ สำนักนี้ขออนุญาตพักเบรกโฆษณานะคะ เออ ขออนุญาตก็คือรอบรอบนี้ก็คือขออนุญาตพักเบรกโฆษณาก่อนนะคะสำหรับสำหรับอ่าขนมไทยนะคะขออนุญาตแบบว่า ขออนุญาตแบบ ขออนุญาตแบบไม่ให้เนาะเพราะว่าคือให้ไปแล้วก็คืออายเขาฉันอายคนเธอนะคะเออฉันอายคนฉันขอแบบว่าฉันขอ นึกออกไหมว่าคือขอทำใจแบบว่าเอาแบบเอาแบบงวดแบบจึ้งๆอย่างเงี้ยเธอเข้าใจไหมเอาแบบงวดแบบจึ้งๆแล้วก็ แล้วก็เปรี้ยงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออทุกวันเนี้ย อ่า ไม่ได้ไปออกรายการไหนเลยค่ะนะ <laughs> ทุกคนลืมหมดแล้วค่ะนะฮะเออพอเจอ เอฟ ซี นะคือไม่มีใครถามตัวเลขแล้วค่ะนะฮะเออถามหาแต่กลิ่นปลาลงปลาร้าเอ้ยปลาร้าจริงไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยเธอนะคะฉันก็อายคนนะเธอนะเวลาแบบอ่าเวลาไปเดินตะลงตลาดอะไรอย่างเงี้ยไปเดินตะลงตลาดปุ๊บอย่างเงี้ยนะคะเออเขาก็ไม่ได้ถามหาตัวเลขแล้วนะว่าอุ้ยรอบนี้อันไหนอ่ะบอกหน่อยสิอยากถูกจังเลยอย่างเงี้ยไม่มีใครถามแล้วมีแต่คนถามว่าเออปลาร้าเนี่ยหายหรือยังนะคะ อุ้ยโดนอ่าขี้วัวขี้ควายมันเลิศไหมอ่ะนะคะตลกมากเลยขำมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเธอนะคะฉันอายคนนะคะเออรอบที่ลาดอ่าลาดลาดอะไรนะลาดลาดขี้ควายน่ะฉันหน้าหล่ามากเลยนะเธอเออ ฉันรู้ว่าสองตัวล่างมันมาแล้วฉันหน้าหล่ามากเลยนะนะคะมันไม่มาน่ะเธอนึกออกไหม เออแล้วก็มาตามเออเขาเรียกว่าอะไรนะพอ รางวัลที่หนึ่งออกปุ๊บเนี่ยหลากว่าเดิมอีกเธอนะคะไปต่อไม่เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ย นะคะอ่ะเดี๋ยวลอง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 ดูนะเคาะหน้าจอให้หน่อยสิทุกคน ท่านั่งปู่กับท่านั่งย่าสง่าผ่าเผยเวอร์ นะคะสง่างามมากเลยทุกคนฝากกดติดตามให้หน่อยนะ นี่ใครจะกดติดตามบ้างเอ่ยหือ เลขไม่เข้าอะไรไม่เข้าจะกดติดตามกันไหมมีใครจะกดติดตามไหมเอ่ย ไม่ต้องอายค่ะไอติมน่ารักนะคะขอบคุณมากค่ะนะฮะอายนะฮะเอออายอายแล้วก็บอกว่าอายเธอ นี่ขนาดปู่กับย่าก็บอกว่าหยุดค่ะนะฮะมือท่านนะเศร้า ปู่ย่าบอกว่า เศร้าเถอะลูกนะ ปู่กับย่าบอกว่าเศร้าสู้เศร้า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 เนี่ย ปู่ย่าท่านแบบอย่างนี้แหละเศร้าเศร้าเศร้า หรืออีกหรือหรือหรือถ้าไม่เศร้าเราก็ตีแบบว่าห้านะลูกห้านะอย่างเงี้ยเออห้านะอย่างเงี้ย เป็น feel นั้นนะคะ ตามตลอดจ้านะคะเออ ไปเจอไปเจอคอมเมนต์หนึ่งทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งว้ายเลขห้ามาจริงๆด้วย ไปเจอไปเจอคอมเมนต์หนึ่งฉันขำฉันขำขำมากเลยเธอขำมากๆนะคะบอกว่าให้เธอจะได้เอ่อจะได้ตีเป็นเลขดับ <laughs> เออเออรอบนี้ฉันบอกว่าฉันจะไม่ให้ปุ๊บเนี่ยมีมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าให้มาเถอะจะได้ตีเป็นเลขดับว่าฉัน ซึ่งก็ฉันงงมากเลยนะคะทุกวันนี้คือเขาไม่ได้เอาตีเป็นเลขเด่นแล้วเนาะของฉันคือเขาไม่ได้ตีเป็นเลขเด่นแล้วเขาตีเป็นเลขดับแล้วเธอนะคะ <laughs> เออเขาตีเป็นเลขดับแล้วจ้านะคะเขาไม่ได้ตีเป็นเลขเด่นแล้วนะคะก็คือ ถ้าเธอเป็นฉันเธอคิดยังไงเอา <laughs> ถ้าเธอเป็นฉันเธอคิดยังไงเอาเขาจะเอาไปตีเป็นเลขดับเอา ถ้าเธอเธอเป็นฉันเธอหยุดไหมเอาเธอหยุดไหมนะคะไม่ต้องมีใครสั่งให้ฉันหยุดแล้วฉันหยุดเองค่ะนะเออ จะได้ตีเป็นเลขดับมาสันนะฮะเออแล้วมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ค่อยก็อายที่จะซื้อมาสัน <coughs> โอ๊ย ค่อยก็อายที่จะซื้อ ฉันอายที่จะให้นะแต่มันมีคอมเมนต์หนึ่งอายที่จะซื้อตามนะคะฉันงงมากนะเออ เก้า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราเมาส์มอยกันตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราให้เห็นเห็นธูปเต็มๆก่อน นะคะ คอยนำเจ้าอยู่เด้ขอดูชัดๆแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยว มันจะค้างธูปนานไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโดนบล็อก เดี๋ยวมันจะปลิวเธอเข้าใจไหมเดี๋ยวมันจะปลิว นะคะ ไว้เลขห้า อุ้ยเธอเลขห้าจริงๆด้วยอ่ะ ถูกมาหลายรอบแล้วนะ ถาเบิงยูจ้านะคะ ให้ไม่ถูกก็จะซื้อด้วยใจรักค่ะนะโอ้ยเลิศนะคะเดี๋ยวรอบวันที่สิบหกนะไปตามสำนักอื่นก่อนนะคะเผื่อเผื่อเผื่อเราจะได้แบบว่าเป็นเป็นเป็นเบี้ยเป็นทุนมานะคะจะได้ไปตามของไอติมในรอบถัดไปเนาะเออแนะนำก่อนนะคะอันนี้คือแนะนำนะคะไม่ได้แบบว่าอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะสั่งกัน นะคะเดี๋ยวมันจะสั่งกันทุกคนนะฮะเออไปตามที่อื่นก่อนไปตามเออไปตามสำนักอื่นก่อนพอไปตามสำนักอื่นปุ๊บเราเราถูกใช่ไหมพอเราถูกปุ๊บ พอเราถูกปุ๊บเราจะมีละกำไรละนะคะแล้วทีนี้เราก็จะเอากำไรตรงนั้นนะไปตามของไอติมในรอบถัดไป นะคะเออเราจะได้มีอะไรสนุกสนุกนะฮะเออแต่รอบเนี้ยไอติมชอบเลข รอบเนี้ยนะไอติมชอบเลขแปด รอบเนี้ยนะชอบเลขแปดนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าแปดอะไรนะอาจจะเป็นแปดหกก็ได้ นะคะเออ อาจจะเป็นแปดหกก็ได้นะชอบชอบนะอันเนี้ยส่วนส่วนตัวนะไอติมชอบมากเลยนะ ชอบเลขแปด อืมแปดตรวจเนาะ แปดตรวจนะชอบส่วนตัวเห็นไหมนะพอฉันให้ปุ๊บเนี่ยเออนะคะตีเป็นดับทันทีเลย <laughs> ชอบแปดแปดกับแปดสามแปดหก ชอบแปดสี่แปดสามแปดหกแปดแปด ดูครั้งแรกค่ะนะฮะก่อนหน้านี้ไปทำอะไรมาจ๊ะทำไมถึงเพิ่งมาดูครั้งแรกหืช่องจะปิดช่องจะปิวอยู่แล้วนะคะก่อนหน้านี้ไปทำอะไรมาเอ่ย ไปอยู่ที่ไหนมาจ๊ะทำไมถึงเพิ่งมาดูครั้งแรก หื ไปอยู่ที่ไหนมาคะ คนอื่นเขาดูกันเป็นพันๆรอบแล้ว ทำไมเพิ่งมาดูครั้งแรกถามแค่นี้ หือคนอื่นเขาดูกันเป็นพันเป็นหมื่นรอบแล้ว นะคะช่องจะปิดช่องจะปิวอยู่แล้วทำไมเพิ่งมาดู ไปไหนมา หือ ไปไหนมา อย่าพิมพ์เลขนะคะ เออทำงานค่ะโอเคคุณสุชาดานะคะ ไม่มีเวลาเลิกงานเหรอคะหรือยังไง <laughs> ขอบคุณนะคะคือมาแล้วจะครบสิบตัวแล้วจะสู้กับใครอ่ะ ให้สู้กับใครเอ่ยนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจนะแต่คืออ่าสู้กับกองสลากเนาะ <laughs> มันมันสู้ไม่ได้จริงๆนะคะเดินมาก็แบบว่าหมุนแบบว่าหมุนหมุนอยู่อยู่อย่างเงี้ยหมุนอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย ยกขึ้นมาอย่างเงี้ย ยกเหมือนค่อยๆต้อนใส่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 เลขตัวเองอ่ะยก ต้อนใส่เลขตัวเองแบบยกแบบ อย่างเงี้ยก่อนก่อนยกก่อนยกลูกบอลนะ หาก่อน ต้อนก่อนเหมือนเล็งไว้แล้วว่าเนี่ย จะเอาตัวเนี้ยจะเอาลูกเนี้ย เหมือนเล็งแล้ว อย่างเงี้ย แล้วก็ออกมาก็หกหก หกหกสองหกหกสี่หกหกสามอะไรอย่างเงี้ยเธอ แล้วก็เล็งอยู่อย่างนั้นนะเธอนะคะอืม ปีนี้ขอเบรกก่อน <laughs> ปีนี้ขอเบรกก่อนนะคะ ปีนี้ขอก่อนอะไรก่อน เนาะ ให้ยังครับนะ ไทยคือปีปีนี้คือขอเบรกก่อนเนาะปีเดี๋ยวเราเจอกันปีสองสองสองห้าหกแปดนะ สำหรับไทยนะ ป้าอยากซ่อมอะไรเอ่ย อาจารย์จ้าป้าอยากซ่อมหลังคา ฝนถล่มหนักขอช่วยหน่อย ขอช่วยหน่อยป้าป้าป้า inbox มานะป้า inbox มานะคะช่วยได้นิดเล็กๆเล็กๆเล็กๆน้อยๆกันไปนะป้านะ โอเค นะคะ เพราะว่าเออลำพังก็เออของของไอติมก็เออ รั่วรั่วอยู่เหมือนกันนะโอเคเราก็แบ่งๆกันก่อนเนาะเออของไอติมรั่วประมาณเออสามจุดนะฮะสามจุด เดี๋ยว งบประมาณที่ไอติมจะเอามาอุดของไอติมในสามจุดนะเดี๋ยวไอติมอุดก่อนหนึ่งจุดแล้วก็เดี๋ยวอีกสองจุดเดี๋ยวไอติมตัดไปให้ป้าก่อนโอเคไหม ช่วยกันโอเคไหมคะป้านะคะ เราเราช่วยกันของป้ารั่วเยอะไหม ของป้ารั่วเยอะไหม ถ้าของป้ารั่วเยอะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไอติมเอาของไอติมที่จะซ่อมของไอติมในสองจุดเนี้ยเอาไปให้ป้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวติมติมปิดแค่ของติมก่อนจุดหนึ่งก่อน นะคะเราช่วยกันเราแบ่งกันนะคะ เออโอเค นะ ทักมาทักมานะคะทักมาเราแบ่งๆกันนะคะแบ่งๆกันคือตอนแรกก็คือจะอุดเพราะว่าตอนแรกก็เออ น้ำมันก็รั่วเนาะก็คือเราก็ซื้อกะละมังไว้เรียบร้อย อ่าไอติมมีกะละมังไว้ไว้เขาเรียกว่าไว้รองน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะมันจะมันมันจะมีอยู่ประมาณสองสองจุดแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นอ่ากำแพงมันแตกออกมา แล้วพอฝนตกปุ๊บน้ำมันก็สาดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมนะฮะแล้วแล้วอ่ามาถามช่างอันนี้คือเรื่องเรื่องจริงนะเธอฉันไม่ได้ตลกนะอันนี้คือเรื่องจริงนะเออตรงที่มันอยู่ใกล้ๆกับโซฟาน่ะน้ำมันแบบเทลงมาอย่างเงี้ยแล้วฉันก็เอากะละมังใหญ่นะไปรองน้ำไว้นะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ย ก็น้ำรั่วด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะก็คือแบบกำแพงมันแยกออกมาอย่างเงี้ยเพราะว่าคือ พื้นมันทรุดก็เลยกำแพงมันแยก แยกออกมา แล้วพอฝนตกปุ๊บน้ำมันก็จะสาดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเออนึกออกไหมแล้วพอไปถามช่างปุ๊บช่างบอกว่าประมาณเออ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท นะคะก็เลยว่าอู้พัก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 นะพักพักพักก่อนพักก่อนนะคะหลังคารั่วอย่างเดียวพักก่อน <laughs> ก็เลยยังไม่ทำจนหมดฝนแล้วนะคะเธอนะคะหมด